ค่ะนักเรียนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้เจอกับแควนอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่คุณครูสั่งไปเมื่อวานนี้ค่ะ หน้า ห้าสิบเอ็ด กับหน้า ห้าสิบสอง จำได้ไหมคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยค่ะลูก เปิดไปที่หน้า ห้าสิบเอ็ด ค่ะทบทวนตัวอย่างกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หกสิบแปด บวก ห้าสิบเจ็ด บวก สามสิบสอง ค่ะ ควรให้เลือกเอาจำนวนที่หนึ่งใช่ไหมคะ บวกกับจำนวนที่สองถูกไหมคะลูก หกสิบแปด บวก สามสิบสอง ใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่ากับอะไรคะ เท่ากับ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย บวกกับจำนวนที่เหลือก็คือ ห้าสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ คำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ต่อไปข้อหนึ่งค่ะ แปดสิบห้า ค่ะบวกห้าบวกสี่สิบ เราเลือกเอาจำนวนที่หนึ่งคือ แปดสิบห้า บวกกับห้าก่อนนะคะ แปดสิบห้า บวกห้าได้อะไรคะลูก ได้ เก้าสิบ ถูกไหมคะ บวกกับอีก สี่สิบ ใช่ไหมคะ คือจำนวนที่เหลือค่ะ เก้าสิบ บวก สี่สิบ ค่ะ เอาเก้าไว้ในใจบวกสี่ใช่ไหมคะ เก้าแล้วนับต่อ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ก็ได้เท่ากับ สิบ สามสิบ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อสองค่ะ ห้าสิบเก้า บวก ยี่สิบเก้า บวก เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ควรให้เลือกเอา ยี่สิบเก้า ใช่ไหมคะ บวกกับ เจ็ดสิบเอ็ด ก่อน ถูกไหมคะ เพราะว่ามันจะลงตัวพอดีเลย เก้า หน่วยบวก หนึ่ง หน่วยก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ สิบ หน่วยก็ใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะ ต่อไป ยี่สิบ บวก เจ็ดสิบ ค่ะ เจ็ด อยู่ในใจบวก สอง เจ็ด แล้วนับต่อ แปด เก้า บวกกับอีกตัวเท่าอีกหนึ่งก็เป็น สิบ ก็จะได้เท่าไหร่คะ ได้ หนึ่งร้อย พอดีเลยค่ะ ก็จะเป็น ห้าสิบเก้า บวก หนึ่งร้อย ค่ะ ห้าสิบเก้า คือจำนวนที่เหลือถูกไหมคะนักเรียน ห้าสิบเก้า บวก หนึ่งร้อย ก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ต่อไปข้อสามค่ะ ครูให้เลือกใช่ไหมคะโจทย์ก็คือ เก้าสิบ บวก หกสิบห้า บวก ห้าสิบ ควรให้เลือก เก้าสิบ บวก ห้าสิบ ก่อนถูกไหมคะ เก้าสิบ บวก ห้าสิบ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ บวกกับ หกสิบห้า คือจำนวนที่เหลือ ต่อไปก็เอา หนึ่งร้อยสี่สิบ บวกกับ หกสิบห้า ค่ะ บวกก็คือ ศูนย์ หน่วย บวก ห้า หน่วย ก็ได้เท่ากับ ห้า หน่วย สี่สิบ บวก หกสิบ ค่ะ หก อยู่ในใจบวก สี่ ค่ะ หก แล้วนับต่อ เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็ได้เท่ากับ สิบ หน่วย ก็ใส่ ศูนย์ ทด หนึ่ง ค่ะ ทดไปที่หลักร้อย หนึ่ง ไม่มีตัวบวก แต่มีตัวทด หนึ่ง ก็เป็นเท่าไหร่คะ เป็น สองร้อยห้า ใช่ไหมคะ ถูกไหมคะนักเรียน ต่อไปค่ะ ข้อสี่ค่ะ เจ็ดสิบสามบวกห้าสิบห้าบวกหกสิบเจ็ดควรให้เอาจำนวนที่หนึ่งคือเจ็ดสิบสามถูกไหมคะ บวกกับอะไรคะ บวกกับหกสิบเจ็ดค่ะ อ่า มาหาผลบวกกันก่อนเลยนะคะ เอาสามหน่วยบวกเจ็ดหน่วยสามบวกเจ็ดก็ได้อะไรคะ ได้สิบถูกไหมคะ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะ ต่อไปเจ็ดสิบบวกหกสิบค่ะเจ็ดอยู่ในใจบวกหก เจ็ดแล้วนับต่อแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามบวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นสิบสี่ก็ได้เท่าไหร่คะ ได้หนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ บวกกับจำนวนที่เหลือก็คือห้าสิบห้าค่ะ อ่า บวกต่อนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบวกห้าสิบห้า ศูนย์หน่วยบวกห้าหน่วยก็ได้เท่ากับห้าหน่วย สี่สิบบวกห้าสิบก็ได้เท่ากับเก้าสิบ หนึ่งร้อยไม่มีตัวบวกก็ชักลงมาก็ตอบอะไรคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าค่ะ ต่อไปข้อห้าค่ะ สามสิบหกบวกเก้าสิบสี่บวกแปดสิบสองค่ะ ควรให้เลือกอะไรคะ จำนวนที่หนึ่งคือสามสิบหกบวกกับเก้าสิบสี่ก่อนถูกไหมคะลูก อ่ะ เอาหกหน่วยบวกสี่หน่วย หกบวกสี่ก็ได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งถูกไหมคะ เก้าบวกตัวทดหนึ่งก็เป็นสิบบวกกับอีกสามก็เป็นสิบสามค่ะ วิธีลัดง่ายๆ ก็จะได้หนึ่งร้อยสามสิบบวกกับแปดสิบสอง ต่อไปค่ะ เอาหนึ่งร้อยสามสิบบวกแปดสิบสองค่ะ ก็เป็นศูนย์หน่วยบวกสองหน่วยก็ได้เท่ากับสองหน่วย สามสิบบวกแปดสิบค่ะ แปดอยู่ในใจบวกสาม แปดแล้วนับต่อเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดก็ใส่หนึ่งทดหนึ่งถูกไหมคะ ทดไปที่หลักร้อย หนึ่งบวกตัวทดอีกหนึ่ง หนึ่งร้อยบวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นสองร้อย คำตอบที่ได้ก็คือสองร้อยสิบสองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อหกค่ะ ข้อหกก็คือหกสิบแปดบวกห้าสิบสองบวกสี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ ครูก็ให้เลือกหกสิบแปดบวกห้าสิบสองก่อน เรามาหาผลบวกหกสิบแปดบวกห้าสิบสองก่อนค่ะ แปดหน่วยบวกสองหน่วยก็ได้เท่ากับสิบหน่วยก็ใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะ หกหน่วยบวกห้าหน่วยค่ะ หกอยู่ในใจบวกห้า หกแล้วนับต่อเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด บวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นสิบสองค่ะ ก็คือได้หนึ่งร้อยยี่สิบบวกสี่สิบเจ็ดนั่นเอง ต่อไปค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบวกสี่สิบเจ็ดค่ะ ศูนย์หน่วยบวกเจ็ดหน่วยได้เจ็ดหน่วยค่ะ สองสิบบวกสี่สิบก็ได้เท่ากับหกสิบ หนึ่งร้อยก็ชักลงมาเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ อ่าต่อไปค่ะหน้าต่อไปค่ะเติมผลบวกคุณครูเฉลยให้สองแถวแล้วใช่ไหมคะลูกคือ ตรงนี้ใช่ไหมคะเจ็ดสิบบวกห้าสิบบวกสามสิบเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบต่อไป อีกอันนึงก็คือเส้นทะแยงใช่ไหมคะยี่สิบสี่บวกห้าสิบบวกแปดสิบสี่ได้เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบแปดต่อไปเรามาหาเส้นนี้ค่ะคือยี่สิบสี่บวกเก้าสิบบวกสี่สิบหกอ่าจากตัวอย่างง่ายๆเราจะบวกจำนวนไหนก่อนแควนจะเอายี่สิบสี่บวกกับสี่สิบหกก่อน ง่ายไหมคะสี่บวกหกก็ได้อะไรคะลูกได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งถูกไหมคะ สอง สิบบวกสี่สิบก็ได้เท่ากับหกสิบบวกอีกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นเจ็ดสิบเราก็จะได้เก้าสิบบวกเจ็ดสิบค่ะ ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ใช่ไหมคะสำหรับหลักหน่วยหลักสิบก็คือเก้าสิบบวกเจ็ดสิบเอาเก้าในใจบวกเจ็ดค่ะเก้าแล้วนับต่อค่ะเก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกก็จะได้เท่ากับสิบหก สิบใส่ลงไปเลยไม่มีตัวทดแล้วเท่ากับเท่าไหร่คะได้เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบถูกไหมคะลูก ต่อไปค่ะ เอาตรงนี้นะคะคือหกสิบหกบวกสิบบวกแปดสิบสี่ค่ะเหมือนเดิมเราจะเอาหกสิบหกบวกแปดสิบสี่ใช่ไหมคะมันจะลงตัวพอดีเลยหกหน่วยบวกสี่หน่วยก็ได้เท่ากับสิบหน่วยใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะ หกสิบบวกแปดสิบค่ะเอาแปดไว้ในใจบวกหกค่ะแปดแล้วนับต่อเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่หน่วยบวกทดอีกหนึ่งก็เป็นสิบห้าเราก็จะได้เท่าไหร่คะเท่ากับสิบห้าค่ะแล้วก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบบวกสิบก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยหกสิบค่ะ ตรงนี้ก็ได้เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบค่ะ ต่อไปค่ะ เอาเส้นทะแยงตรงนี้นะคะ หกสิบหกบวกห้าสิบบวกสี่สิบหกค่ะ อ่ะแล้วก็เอาหกสิบหกบวกห้าสิบเลยนะคะ หกหน่วยบวกศูนย์หน่วยก็ได้เท่ากับหกหน่วย หกสิบบวกห้าสิบก็ได้เท่ากับสิบเอ็ดสิบใช่ไหมคะก็บวกอีกสี่สิบหกค่ะ หกบวกหกก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะหกบวกหกเป็นสิบสองใส่สองทดหนึ่งค่ะหลักสิบคือหนึ่งสิบบวกสี่สิบได้ห้าสิบบวกทดอีกหนึ่งก็เป็นหกสิบค่ะตัวทด เลขหนึ่งร้อยก็คือใส่ลงมาเลยเป็นหนึ่งร้อยหกสิบสองค่ะนักเรียนทำถูกไหมคะ ต่อไปค่ะ ยี่สิบสี่บวกเจ็ดสิบบวกหกสิบหกค่ะ ยี่สิบสี่มาบวกหกสิบหกก่อนเลยนะคะ สี่หน่วยบวกหกหน่วยก็ได้เท่ากับสิบหน่วยใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะ สองสิบบวกหกสิบค่ะ หกบวกสองก็คือหก เจ็ด แปดใช่ไหมคะ เป็นแปดบวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นเก้าสิบค่ะ เก้าสิบบวกเจ็ดสิบค่ะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์หลักสิบค่ะ เจ็ดสิบบวกเก้าสิบค่ะ เก้าอยู่ในใจบวกเจ็ดค่ะ เก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ได้สิบหก ก็คือสิบหก สิบ คำตอบที่ได้ก็คือหนึ่งร้อยหกสิบค่ะ ต่อไปค่ะ บรรทัดต่อไปค่ะ เก้าสิบบวกห้าสิบบวกสิบค่ะ เอาเก้าสิบมาบวกสิบเลยได้เท่าไหร่คะ ได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบวกห้าสิบก็ได้เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ บรรทัดสุดท้ายค่ะ สี่สิบหกบวกสามสิบบวกแปดสิบสี่ค่ะ เอาสี่สิบหกมาบวกแปดสิบสี่ก่อน หกหน่วยบวกสี่หน่วยก็ได้เท่ากับสิบหน่วยใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะ สี่สิบบวกแปดสิบค่ะ แปดไว้ในใจบวกสี่ แปดแล้วนับต่อ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง บวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นสิบสามก็ได้หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบบวกสามสิบก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยหกสิบค่ะ นักเรียนทำถูกไหมคะ อ่า ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งทุกคนเลย ต่อไปค่ะ อ่า มาดูนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ หาจากมุมขวาก่อนเนาะ สามสิบห้าบวกยี่สิบเก้าบวกเก้าสิบห้าค่ะ เอาสามสิบห้ามาบวกเก้าสิบห้าก่อนค่ะ ห้าหน่วยบวกห้าหน่วยก็ได้เท่ากับสิบหน่วยใส่ศูนย์ทดหนึ่งถูกไหมคะ เก้าบวกตัวทดหนึ่งนี่ก็เป็นสิบแล้วบวกอีกสามก็เป็นเท่าไหร่คะ สิบ สามสิบก็ได้หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบบวกกับยี่สิบเก้า เก้าหน่วยบวกศูนย์หน่วยก็ได้เท่ากับเก้าหน่วยค่ะ ยี่สิบบวกสามสิบก็ได้เท่ากับห้าสิบค่ะ หนึ่งไม่มีตัวทดก็เป็นหนึ่งร้อยค่ะ คำตอบคือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าค่ะ ต่อไปค่ะ เจ็ดสิบหกบวกแปดสิบสองบวกสี่สิบสี่ค่ะ เอาเจ็ดสิบหกมาบวกกับสี่สิบสี่ก่อนค่ะ เพราะว่าหกหน่วยบวกสี่หน่วยก็ได้เท่ากับสิบหน่วยก็ใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะ เจ็ดสิบบวกสี่สิบค่ะ เจ็ดอยู่ในใจบวกสี่ เจ็ดแล้วนับต่อแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบ บวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นสิบสอง สิบค่ะ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเอง หนึ่งร้อยยี่สิบบวกกับแปดสิบสองค่ะ สองหน่วยบวกศูนย์หน่วยก็ได้เท่ากับสองหน่วยค่ะ แปดสิบบวกยี่สิบค่ะแปดอยู่ในใจบวกสอง แปดแล้วก็เก้าสิบก็ใส่ศูนย์ทดหนึ่งไปที่หลักร้อย หนึ่งร้อยมีตัวทดหนึ่งก็เป็นสองร้อยคำตอบที่ได้คือสองร้อยสองค่ะ ต่อไปค่ะบรรทัดต่อไปค่ะ หกสิบห้าบวกสามสิบเอ็ดบวกสี่สิบห้าเป็นจะเอาหกสิบห้ามาบวกกับสี่สิบห้าเลยนะคะเพราะมันจะง่ายก็คือห้าหน่วยบวกห้าหน่วยก็ได้เท่ากับสิบหน่วยใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะหกสิบบวกสี่สิบก็เท่ากับสิบถูกไหมคะบวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ด สิบค่ะก็จะได้หนึ่งร้อยสิบบวกกับสามสิบเอ็ดค่ะหนึ่งหน่วยบวกศูนย์หน่วยก็ได้เท่ากับหนึ่งหน่วย สามสิบบวกหนึ่งสิบก็ได้เท่ากับสี่สิบ หนึ่งร้อยไม่มีตัวบอกก็ได้เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปค่ะเรามาทำเส้นทะแยงกันนะคะสามสิบห้าบวกแปดสิบสองบวกสี่สิบห้า สามสิบห้าแล้วก็มาบวกกับสี่สิบห้าก่อนเลยห้าหน่วยบวกห้าหน่วยก็ได้เท่ากับสิบหน่วยใส่ศูนย์ทด หนึ่งค่ะสามสิบบวกสี่สิบก็เท่ากับเจ็ดสิบบวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นแปดสิบเราก็จะได้แปดสิบสองบวกกับแปดสิบ สองหน่วยบวกศูนย์หน่วยก็ได้เท่ากับสองหน่วย แปดบวกแปด แปดสิบบวกแปดสิบก็เท่ากับสิบหกสิบถูกไหมคะ เราก็จะได้หนึ่งร้อยหกสิบสองค่ะ ต่อไปค่ะเก้าสิบห้าบวกสี่สิบสี่บวกสี่สิบห้าค่ะ เอาเก้าสิบห้ามาบวกสี่สิบห้าก่อนเลยห้าหน่วยบวกห้าหน่วยเท่ากับสิบหน่วยใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะเห็นไหมคะเก้ากับตัวทดหนึ่งก็เป็นสิบบวกกับอีกสี่ก็เป็นสิบสี่ สิบค่ะแล้วก็เอาสี่สิบสี่บวกหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะเป็นสี่หน่วยบวกศูนย์หน่วยก็เท่ากับสี่ค่ะ สี่สิบบวกสี่สิบเท่ากับแปดสิบค่ะหนึ่งร้อยไม่มีตัวบวกค่ะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ค่ะ บรรทัดต่อไปค่ะยี่สิบเก้าบวกแปดสิบสองบวกสามสิบเอ็ดค่ะเราก็เอายี่สิบเก้ามาบวกกับสามสิบเอ็ดเลย เก้าหน่วยบวกหนึ่งหน่วยก็ได้เท่ากับสิบหน่วยใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะสองสิบบวกสามสิบก็เท่ากับห้าสิบบวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นหกสิบค่ะก็จะได้หกสิบสองบวกกับหกสิบค่ะสองหน่วยบวกสองหน่วยก็ได้เท่ากับสองหน่วยค่ะแปดสิบบวกหกสิบค่ะแปดอยู่ในใจบวกหกนะคะนับต่อนะคะแปดแล้วก็เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ค่ะก็ได้เท่ากับสิบสี่ สิบค่ะหรือหนึ่งร้อยสี่สิบสองนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สามสิบห้าบวกเจ็ดสิบหกบวกหกสิบห้าค่ะเอาสามสิบห้ามาบวกหกสิบห้าก่อนเลยห้าหน่วยบวกห้าหน่วยเท่ากับสิบหน่วยใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สามสิบบวกหกสิบก็ได้เก้าสิบบวกตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นหนึ่งร้อยก็จะเป็นหนึ่งร้อยบวกเจ็ดสิบหกก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนั่นเอง ต่อไปค่ะอันสุดท้ายแล้วนะคะเก้าสิบห้าบวกแปดสิบสองบวกหกสิบห้าค่ะเอาเก้าสิบห้ามาบวกหกสิบห้าค่ะนักเรียน ห้าหน่วยบวกห้าหน่วยได้เท่ากับสิบหน่วยค่ะใส่ศูนย์ทดหนึ่งค่ะเห็นไหมคะเก้ากับตัวทดหนึ่งก็เป็นสิบ สิบแล้วใช่ไหมคะบวกกับอีกหกก็เป็นเท่าไหร่คะเป็นสิบหกค่ะ เป็นหนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหมคะเราก็จะได้หนึ่งร้อยหกสิบบวกกับแปดสิบสองค่ะ สองหน่วยบวกศูนย์หน่วยก็ได้เท่ากับสองหน่วย แปดสิบบวกหกสิบ แปดอยู่ในใจบวกหกค่ะ แปดแล้วนับต่อนะคะเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ได้สิบสี่ สิบก็ใส่สี่ทดหนึ่งค่ะหนึ่งร้อยบวกตัวทดอีกหนึ่งร้อยก็เป็นสองร้อยก็ได้สองร้อยสี่สิบสองค่ะ เป็นยังไงคะนักเรียนทำถูกหมดเลยไหมคะถ้าใครทำถูกปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเก่งมากๆเลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ